อืมใช่
ดูทรงแล้วนะเครื่องดูทรงแล้วเครื่องมันน่าจะร้อน เปิด Minecraft เยอะเกิน
Let's go
SLR ตรงนี้
เคมาได้อยู่ ไหนไหนไหน <laughs> อ๋อ
ใครมีรถอ่ะช่วยเขาติดตาม
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย คือออกบ้านไม่ได้เหรอ <laughs>
เดี๋ยวไปตัดไฮไลท์ แบริลคูณสี่มันคนในกลุ่มอะยิง
เอ้ย
<laughs>
พี่
แม่งดีดแบบดีดนี่เหี้ย
จะลอกเลียนแบบผมเหรอ
อะไรวะ เดี๋ยวโชว์ความตึงไงโชว์ความตึงโชว์ความพังงาดแบบยิงคูณสองคูณสี่อะไรเงี้ย
เอาผมทำมาแล้ว นี่ไง อ่ะ อ๋อเนี่ยอ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกระสุนมันกระทบอยู่แต่ผมภาพผมคือเขียนแตกไปแล้วอ่ะ
เกมดีคุณภาพดี
เดี๋ยวยิง ประตูทะลุหรอก
ไอ้เหี้ยปิง300เด้งเลยเหี้ยดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยประตูอะไรเนี่ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยบ้า เกมดี ไหน ไหนไหนไหน เฮ้ยผมเปิดได้ผมเปิดได้
เกมดีมีคุณภาพก็งี้แหละ
นี่ผมเปิดได้
อัปเดตมาแล้วแม่งเน่า